สุดๆแล้ว
มาเด้อมาเด้อเอา สุดแล้วมีไงตูนค่ะ
ตกใจเหลือ
ข้าวอีพออีแม่จี
อืม
กำลังมองมาเด้อมาเด้อ
มาเด้อมาโนละอะก็ไม่เนี่ยจอนนั่นน่ะเรา
กำลังมาเด้อสิ
ตาขี้ห้อง
ว้ายอาหารบ่อึดก็กินตำบักหุ่งบ่เจ้านี่
เห็นอยู่
เนี่ยทอดหมูทอด
อืม
เกลือนี่
โอ้
อัน
เอาไปยายเก็บขึ้นมา
ใจบาทหลวงพ่อนะพวกขาเก็บคนละก็ไม่เนี่ยแปลง
โอ้
บาทเอาเข้าไว้ให้
กิน
บาท
กินกันยังยังแมวก็พันไม่กิน
อย่างเพื่อเผื่อ
อืมแมวก็อิ่มพอแมว
เยอะเลย
อืมน้าเฮาพี่เฮากินบ่
เอาเสือกันได้
ห้องนี้ก็ได้
ไม่บ่
อืมอันนี้ก็ได้ เดี๋ยวก็แล้วแล้ว มัน บ่อยากบ่อยากไปเลย
ไปรอบมืออื่นมันได้เม่นไก่เม่นกระม่อง
หมอนแม่สาดแม่หกห้องห้อง
นางก็มองขนาด
เออมืออื่นจะเอ็ด
เก็บเอาเข้าห้องให้ล่ะ
หืม
เอาเข้าห้องให้ล่ะ
มีแล้ว
เออหมอนมีแม่ห้องนี้ห้องนี้โอ้ยห้องมีได้แล้วหอบจะได้คน
พี่วิ่งขี้เจีย
คนคลองก็ดำปี้อยู่ห้างคลองเอาเข้าไปนะ
คนยาโห
อืม
คนยาโหดเลย
เอ้ยเหรอ
พ่อไล่แบบ
ห้องนี้ไม่ได้ของห้องไม่ได้ของ เต็มหมดฮะ
เอาไปให้วิ่งบอกสิ
เคย
วิ่งที่
เคยอยู่เด้เนาะจังเห็นนี่
ยุบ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 
คุยเอา
อ่ายุบยุบยุบยุมยุมยุม
กินไม่เป็นกินแต่มึง
กินท
โอ้ย เบิ่งตาผมเบิ่งตา
ขาเพื่อน
โอ้ย
กินข้าว
เรียกม่านม่านรถ โอ้ย
ยายบอกมาเถอะครับ
บ้าน
บ่บ่โทรเอา
เอ็ดเงินล้านนี่บ่รอ
นะบ่โทรเอาใหญ่วงมากินข้าวนำหือ
อย่างอยู่ว่าเงินล้านนะก็ดิ
เอาเขาสั่งก่อนกู
ตัวอีห้องมันยังปืนใส่เข้ามันอยู่
อ้าว
มันมันฉันเก็บได้หมดทุกคน
อืมอืม ผู้เอ็ดแล้วไม่ทันเอาลงไปก็ได้ใจเบายังอยู่เหินพุ่น
ที่บนหัวนึกปัญหาอยู่เขาเราเขามีเยอะเพื่อคนเหลือเขาเอาสิลูกมายืมตะกอกเอาสิ
เงินละไม่แม่เงินล้านเดี๋ยวเยอะยืมซักจ้า
บ่จะยืมหมดล้าน เออ อยู่
จำกัดกับอีหงอว่าเลยนี่เข้าได้เนี่ยเป็นเพื่อมีมาซื้อไปเถมสร้างเขามันแล้ว
อืม
ประกาศอยู่
บ่มีเงิน
ได้เขาก็บอกเอาคน เขาเชยอยู่บนเขาได้เงินไปที่ไหนเขาเนาะ
เออแม่นเด้อเฮ้ย
อืม
อาอ๋องมันเจห้าของ
เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว
อ้าว
จบ
อืม จะอ่อนเฮ็ดเผิงนั่นได้จบนี่
เข้าไปเรียบร้อยเว้าไปเลย